ของ52 Toys นะครับผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประมาณว่าแบบแบทแมนเป็นซุปเปอร์แมนเป็นอะไรเงี้ยเป็น Tom and Jerry ซูเปอร์แมนแบทแมนนะครับ ก็มาลองดูกันว่า จะได้ตัว secret ไหมซื้อตัวนี้มาเพราะว่า อยากได้ตัว secret 3ตัวนี้เลยครับ ก็มาลองดูกันว่าผมจะได้ไหมนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม มาถึงก็ แกะกล่องกันเลยนะครับ เข้าวงการนี้แล้วก็ต้องแกะกล่องแบบ ทะนุถนอมนะครับ เป็นกล่องแรกๆนี่คือแกะฉีกเลยนะไม่รู้ว่าแกะยังไงวิธีแกะ เอามากล่องแรกครับผม ได้เป็น Singing in the Rain นะครับผม เป็นหนังยุคเก่านะครับ เปิดมาตัวนี้ สวยมากมาพร้อมเสาไฟ กับเจอรี่ ยืนตากฝนอยู่ งานสวยมากจริงครับมาพร้อมการ์ดทุกกล่อง กล่องที่สองเปิดมา ได้เป็น อันนี้ น่าเป็น Singing in the Rain นะครับ เป็นภาคสอง สวยงามครับงาน คือธรรมดาเล่นแต่แบบของป๊อปมาร์ทนะครับมองมา52 Toys นี่ไม่ผิดหวังครับบอกเลยครับใครที่กำลังมองหาอยู่ กล่องที่3ครับสุ่มมาได้เป็นซูเปอร์แมนนะครับสวยมากอันนี้ คือไม่ต้องได้แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ได้นี้คือจบแล้ว สวยงาม ทั้งสองตัวเลย ยอดเยี่ยม อันต่อไปครับอันนี้คือ คาซาบาราก้านะครับเป็นหนังยุคเก่าเหมือนกันครับ ส่วนนี้คือบุลลีครับ บุลลี Enter the Dragon อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายลุ้นมากอยากได้แฮร์รี่แต่จับหัวไปนี่คือรู้เลยครับ ว่าคือ แบทแมนนะครับ สวยมากครับเป็นแบทแมนสีฟ้า สวยงามตามท้องเรื่องครับ สำหรับใครที่มองหาแบบว่า กล่องสุ่มอยู่นะครับ ก็อยากให้แนะนำเลยครับ52 Toys ครับไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ หน้ากล่องนี่คือแบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์คือแบบดึงดูดให้ซื้อเลยยกเซตวันนี้ก็เลย มาเปิดครับแต่วันนี้ไม่ได้ secret ก็ ไม่เป็นไรครับผม สู้กันต่อไปสำหรับสาย art toy ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ